ลงไปนอนต่อ
นั่นแน่นั่นแน่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาขึ้นมา น้องแป้งน้องแป้งโอไฮโอโกไซมัสึโอ้โหตายแล้ววันนี้ภาษาญี่ปุ่นมาเพียบแล้วข่อย
แป้งแป้งแป้งโอ้ยเด้โอ้ยเด้แป้ง
<chuckles> น้อง น้องแป้งลงมา แป้งแป้งโอยเดอ่ะเชิญค่ะพี่ใหม่ค่ะอ่ะประทับใจอะไรประเทศญี่ปุ่นคะ
ประทับใจที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยเรา
เชิญค่ะ
เวลาลูกเราเรียนเข้าอนุบาลประถม แล้วก็เขาเรียกอะไรอะประถมเรามหนึ่งมสองมสาม เขาจะบ้านเราจะไม่มีกรรมการอาสาสมัครใช่ไหม
ค่ะ
กรรมการคือกรรมการโรงเรียนนะคะแต่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ เขาม
อือฮึ
ไอ้กรรมการอาสาสมัคร แล้วก็ มันไม่ดีตรงไหนตรงไหนคือเรายังไม่ได้ภาษาใช่ไหมเรายังไม่ได้ภาษาแต่ว่าเราจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
เพราะว่ากฎกติกาเข้ามาเป็นอย่างนั้นคือกฎกติกาของประเทศญี่ปุ่นน่ะ
อือฮึ
ใครจะบอกว่าเออฉันทำไม่ได้อะไรไม่ได้มันไม่ได้คือทุกคนต้องทำได้แต่ว่า เขาวางให้เราตรงที่ว่า ถึงเราจะไม่ได้ภาษาสมมติว่าเราเป็นกรรมการแต่ว่าพวกเขาอ่ะจะไม่ทิ้งพวกเรา จะไม่ทิ้งเรา
อือฮึ
พอเราพอไอ้พอเขาพอเราไอ้ได้เป็นกรรมการปุ๊บ มันจะมีประชุมอีกรอบหนึ่งว่าใครเป็นหัวหน้ารองหัวหน้าประธานรองประธานเลขา ประมาณนี้แหละอืม
ค่ะ ค่ะ
เราพอตอนพวกเขากำลังประชุมอ่ะเราต้องบอกเขาเราต้องไปบอกเขาก่อนว่า ไอ้ขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะเขาก็บอกโอเค
อือฮึ
ได้เราก็ยกมือขึ้นเราก็แนะนำตัวว่า ก็แนะนำตัวไปร้องไห้ไปนะเพราะตอนนั้นภาษาเราไม่เก่งไง
ค่ะ
แนะนำตัวร้องไปว่า สวัสดีค่ะฉันเป็นคนไทยนะคะมาอยู่ญี่ปุ่นได้เท่านี้เท่านี้ภาษายังไม่ได้เก่ง ไอ้ต้องขอโทษด้วยนะถ้าให้ฉันมาเป็นกรรมไอ้มาเป็นแบบ รองประธานเลขาประธานอะไรอย่างเนี้ยคงไม่ได้ ขอไอ้ฉันทำหน้าที่ที่ว่าฉันสามารถทำได้ได้ไหม แล้วพอเขาก็แล้วเขาก็หันมาปรึกษากันว่าเอาไงเอาไงเขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร งั้นตัด ตัดตัดพี่ใหม่เนี่ยออกไปเลยว่าไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นตำแหน่งอะไรทั้งนั้นเป็นแค่ผู้ช่วยของพวกเขาแบบว่าง่ายๆอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่จุกค่ะค่ะพี่ใหม่ค่ะ
ง่ายๆ แล้วก็จากนั้นมา มันก็มีหลายคนมันมีตั้ง20กว่าคนเนาะ เขาก็พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำได้ไหม
ค่ะ
เราสามารถทำอะไรกับเขาได้ไหมความ การเป็น เป็นคนไทยของเราแล้วก็การเป็น คนไทยคนไทยมันก็มีหลายคนเนาะไม่ใช่ไม่เราไม่ได้ว่าให้ใครนะคะเราไม่ได้มันมีหลายคนว่า
อือฮึ อือฮึ
เรารับผิดชอบตัวเองขนาดไหนเรารับผิดชอบหน้าที่ได้ไหมเขาก็ พิสูจน์ตัวเราแบบเงียบๆเงียบๆเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองว่าถึงภาษาเราไม่เก่งอะไรเงี้ยภาษาเราไม่เก่งเรามาอยู่ประสบการณ์เราน้อยแต่ว่าเวลาเราตั้งใจทำอ่ะเราทำเต็มที่ ทำเต็มที่ใน ที่เขาอุตส่าห์ยอมรับเราไม่ให้เราเป็นเลขาให้เราเป็นแค่ผู้ช่วยเนี่ยเราพยายามทำเต็มที่จนพวกเขาอะ รับใน รับอะไรอ่ะอุ้ยน้ำตาเดี๋ยวน้ำตาเดี๋ยวถ้าเปิดกล้องน้ำตาไหลเลยเนี่ย
อ่า <chuckles> อะฮะ รับในความพยายาม
แล้วแสดงเสียง ใช่
รับ ยอมรับในความพยายามที่จะทำในทั้งภาษาทั้ง
ใช่
การพูดการอ่านเนาะ การเขียนเนาะพี่ใหม่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็ยอมรับ อุ้ย อุ้ยคนไทยคนนี้สุดยอดอ่ะถึงไม่ได้ภาษาแต่ว่าการกระทำอ่ะแบบตบมือรัวๆอย่างเงี้ย จากนั้นก็เลยเวลาพากันไปไหนไปอำเภอไป ติดต่อที่ไหนก็จะมีคนมีเพื่อนน่ะเอารถมาหนึ่งคันสองคันเขาก็จะเอาเรา
อือฮึ
แรกๆเราไม่ได้ไม่
พาเราไปเนาะ
เราก็ไม่ได้นั่งรถรวมกลุ่มกับเขาหรอก
อือฮึ
พอเขาโอเคกับเราเขาจะเอารถมารับจุดนั้นจุดนี้พากันไปหน้าที่นั้นที่นี่
อืม
นี่คือ
ค่ะ
นี่คือการที่กว่าเราจะเข้ากับคนญี่ปุ่นน่ะ เขาทดลองใจเราก่อน
อือฮึ
แล้วเขาก็ทดลองใจเราก่อนทดลอง ความสามารถของเราก่อน จากนั้นมาผลดีที่มันได้รับคือภาษา จากนั้นเราก็ได้คุยกับพวกเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับมิตรไมตรีได้รับมิตรไมตรีกลับมา
อือฮึ ค่ะ
เนี่ยจากนั้นจากที่
อืม
ครั้งแรกเราว่าเราใครจะเป็นกรรมการใครอย่างเงี้ยจากตรงนั้นมาก็เลยเป็นเพื่อนสนิทกันจนถึงปัจนี้
อือฮึ
เป็นเพื่อนสนิทกัน เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองใช่ไหมเวลาเรามีปัญหาอะไรอ่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถ ไปคุยกับครอบครัวที่ประเทศไทยของเราได้เพราะเราไม่อยากให้เขารับรู้ว่า ตอนนี้เราเหนื่อยนะเราท้อนะ เรา มีปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถคุยเขาได้แต่เราสามารถโทรไปคุยไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนที่ว่า มาเคยเป็นกรรมการ นักโรงเรียนเนี่ยเราสามารถไปคุยกับเขาได้ใช่
อือฮึ
แล้วเขาก็ช่วยแก้ไข เวลาเราไปทำงานไปราชการอำเภออย่างโรงพยาบาลภาษาถ้าเราอยู่ภาษาบ้านๆอย่างเงี้ยภาษาบ้านเราใช้ได้ใช่ไหมภาษาในบ้านแต่ถ้าไปโรงพยาบาลหรือไม่ที่อำเภอมันจะมีอีกภาษามันจะไปอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมนิ่ม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ ใช่ใช่ไหมภาษาหมอคือเราก็ไปไม่รอดเลยใช่แล้วก็โทรไปหาเขาว่า
ใช่ค่ะ
ไอ จะไปหาหมออะไรประมาณเนี้ยก็มีคนบอกว่าเสนอมาไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยเนี่ย นี่คือข้อดีของเขาเราสละเราแสดงความจริงใจความสามารถตรงนั้นให้เขาเห็นพอเราพอเขาเอาเราตัวเราไปใส่ใจในตัวเขาได้อะ
อืม
ถ้าเราเดือดร้อนอะไรอะเขาสามารถยื่นเข้ามาช่วยเราได้โดยเราไม่ต้องร้องขออะไรมากนี่คือ
อืม ค่ะ
นี่คือประทับใจตรงนี้มากจนคบกันตรงนี้มาอยู่ญี่ปุ่นได้เท่าไหร่จะ29 ปีแล้วเนาะคบกันมาได้20 ปีก็ยังเหมือนเดิม
อือฮึ
อืม
โอ้โฮ สุดยอดมากเลยค่ะพี่ใหม่คะ
อืม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ นี่ก็
ค่ะ
ขอบคุณประสบการณ์ที่น่ารักของพี่ใหม่จริง ๆ นะคะ เพราะว่า
อืม
ทุกคนเนี่ย คือตัวนิ่มเองนิ่มก็เจอเหมือนกันค่ะพี่ใหม่ขา แบบนี้ก็คือ
อืม
งานอนุบาล งานโรงเรียนประถมเนาะ เขาจะมีผู้ปกครองจะต้องทำกิจกรรมของโรงเรียน
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ 1 ก็
ใช่
เขาก็เรียกสังกังบิเนาะ สังกังบิ ก็คือประชุมผู้ปกครอง
ใช่ อืม
อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็คือ
ใช่
กลางคืนน่ะ พอโรงเรียนเลิกกลางคืน แล้วก็เขาจะนัดเวลากันนะ เอาหลังอาหารดีไหม 1 ทุ่ม หรือว่า 6 โมงเย็น อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประชุมกัน 1 ชั่วโมง หรือ 2 ชั่วโมง แล้วแต่ที่เนาะ เนาะพี่ใหม่เนาะ ก็คือ
อืมอืม
เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันไปนะคะ ใคร เวรของใคร ปีเนี้ยเวรของใคร เขาจะให้เป็นปี เป็นปีไป ของนิ่มก็เจออย่างงี้เหมือนกัน แรก ๆ นี่ยิ่ง โอ้โฮ ทำยังไง ฉันไม่เป็นเลยอะ ภาษาก็ยังไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยคือบ้านฉันเมืองฉันมันไม่มีอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือที่จะให้ผู้ปกครองมาทำแบบนี้มันไม่มีจริง
ใช่
ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
ใช่
อ่า คือเราได้มาเรียนรู้ตรงนี้จริง ๆ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่แบบ โอ้ คือเขาเป็นวัฒนธรรม เป็นประเพณีจริง ๆ ว่าผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมในโรงเรียน แล้วก็
ใช่
เป็นการ เขาเรียกอะไรนะคะพี่ใหม่ เขาเรียกว่าเป็นการดูแลเด็กช่วยครูเนาะ เพราะว่า
ช่วยครูแล้วก็เป็น
ใช่
เหมือนสานสัมพันธ์ของแม่กับลูกด้วยคือถ้าเรา
ใช่ค่ะ
เหมือนกับใช่ว่าการเลี้ยงลูกที่ ญี่ปุ่นกับประเทศไทยมันจะแตกต่างกันมันจะใช่กัน
ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำงาน
ใช่
เขาก็ยังให้โอกาสให้คุณพ่อคุณแม่มา ลางาน เขาจะมีวันลาหยุดให้กับคุณพ่อคุณแม่นะ คือ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นครู เป็นอะไรก็ช่าง เขาก็ให้ ให้ลาเพื่องานโรงเรียนตรงนี้นะคะ เพราะว่างานโรงเรียนของลูกเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนจะต้อง น้องสโหน่ตกไปละ จะต้องทำนะคะ จะต้องทำแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน คืออันนี้เป็นจิตอาสานะคะ เป็นจิตอาสาไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้น